Hello Hello Ciao Ciao oh, Where are we now? Measure Park Measure box? Yeah Okay What are you Meshabak. doing here? What walking. are you doing here? Walking Walking? Do you like walking? Yeah You enjoy? They oh, are so high Yeah? They are so high? Yes yeah, I show you like Oh You are on the hills Yeah We are uphill now yeah? Yeah โอเคกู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 กอกคก่กวแกสกกับนกข้นรับรู้สกไ่่อเนะครับกั i กันันเลยไเลยไปันเลยไัเยปกันเลยไันเยกันเลยไปกันเลยไันเลยไปับเลกนเลยันเลยนะครกันก็นันนี้นเปนลี่ยนบลรยากานกันนิดหน่อยนะคยันมาเดินเล่นกันนอกสนานที่นะครับ ก็เมืองที่ผมถ่ายอยู่ณตอนนี้นะครับก็ชื่อเมืองยูมาลานะครับก็จะเป็นเขตริมทะเลนะครับออถือว่าเป็นเมืองริมทะเลที่น่าจะอันดับหนึ่งของประเทศรัสเวียแล้วนะครับแต่ว่าตัวหาดเนี่ยมันจะทอดยาวมากอยู่ที่ว่าหาดไหนนะครับก็วันนี้ผมก็มาเดินเล่นกันในในพาร์คนะครับเกิดจะเป็นฟอร์เรสกก่งป่ากึ่งพาร์กนะก็ มันจะข้อดีในช่วงนี้ก็คือลมมันจะไม่แรงนะครับนี่ผมพูดปากแข็งไปนะเพราะว่าศูนย์นงสานะครับวันนี้แล้วก็ค่อนข้างมีลมนะฮะแต่ว่าในป่าสนแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีลมลมตีไม่มาก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับจะพามาเดินชมบรรยากาศก็เมื่อเช้านี้ผมก็เข้างานสามชั่วโมงนะครับก็ยังเหมือนเดิมครับอยู่ในช่วงกึงก่งๆล็อกดาวน์ของรัสเซียแต่ว่า ชีวิตจริงครับค่าใช้ใจ่ายเหมือนเดิมงานน้อยลงนะครับก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนทุกคนนะครับที่อาจจะมีอุปสรรคหรืออาจจะไม่มีอุปสรรคในช่วงนี้นะครับก็ต้องสู้ครับผมชีวิตจริงยังต้องเดินต่อไปนะครับก็อย่าไปเครียดครับทำงานไปด้วยเอนจอยชีวิตไปด้วยนะครับก็ผมว่าวิกฤตเราจะผ่านไปด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไง Lê lê hấp bông. Vê đồn hấp. Bao, are you monkey? Are you monkey? No? What are you doing? Bao, there is a broken wood. Did you see? Did you make it? <coughs> no! No? Who make it? <coughs> Only win. Only win. You didn't Fish. do it. Fish. Ah, okay. Take Okay. Cuckoo. Ciao. Cuckoo. Well today you come and climb mountain today, yeah? Yeah. Do you like? Yeah. Mountain climbing? Yeah, let's go. Come on, follow me. now the Yes, Pa. I follow you. Now we get into the beach. The lot of mudu when I have thalle soon on But again, you climb mountain. Mountain everywhere. Oh. ที่เห็นขาวๆนี่คือคลื่นที่มันแข็งนะครับผม p o l s g o n d see frozen wave do you see frozen wave the white the white there see the white w h i n e you want to walk down นี่ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นก็มีเด็กไปเล่นเหมือนไอสสเก็ตนะครับลานสเก็ตเอาละครับแล้วก็ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับก็เป็นชายหาดยูมาลานะครับก็ผมก็ได้เพิ่งเห็นว่ามีน้ำแข็งขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับเฮ้ยฟ d s สติกก็เดี๋ยวจะพาไปดู คลื่นทะเลที่เป็นน้ําแข็งนะครับศูนย์องสาก็มันจะมีน้ําแข็งเกาะจับเนี่ยครับปากแข็งโดยเพราะริมทะเลมันก็จะมีลมมากกว่าปกตินะครับซึ่งมันทําให้อุณหภูมิเนี่ยแข็งเร็วกว่าในเมืองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับผมพ่อเดินไปสเ e ็ตเด้อย Let's go. Take a look. It's ice. Be careful, yeah. You can slip down. Oh, look. Nice. Yes. Actually, we can play ice skate here. Ice skate. Yeah. So relax. Yeah. You remember? Okay, you. Okay, you.

Are you looking for fish? Or are you looking for fish? Salmon! There is salmon! <laughs> there is fish on You are an Eskimo! <laughs> are you Eskimo? Oh! Look at the What do you see? <laughs> Yeah, I see too the sand. Yeah. Ah, look. Yeah, I see the brown sand.

Godafitch. Ciao. Bye. See you next time.